มาก็ วันนี้ครับเราจะมารีวิว สร้างบ้านต่อนะครับ แต่ว่าเรื่องของไอคลิปบ้าน The End ครับ ก็มันจะมีหลาย EP ครับมันจะมีตอนเข้ามิติลับลึกลับด้วยนะ ก็อย่าลืมติดตามของช่องคลิปผมได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะ แล้วก็ผมก็จะค่อยทำนะ ถ้ามี dislike ผมไม่ทำนะครับบอกไว้ก่อนนะก็ Minecraft เดี๋ยวจะ Worm Zone ก็ต้อง Minecraft สิครับสร้างบ้าน Worm Zone ก็คือหาคะแนนมาเล่นเนาะไอ Worm Zone อะไอเกมนั้นจำได้ไหมครับที่มันมีหนอนตัวเหลี่ยมๆอะที่ผมเล่นอะนะครับ นั่นแหละอยู่ก็โอ้ยรำคาญจริง ก็เล่นต่อนะครับทำไมรู้สึกว่าเกมมันไม่โหลดอ่ะ โอ้บั๊กโอเคจะมาแล้ว กดเพย์มันไม่มีเสียงเลยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอเค โอ้โห ผมไปเปิดเบามากเลย แล้วก็นี่ครับ End Portal House นะครับไอ้ Roller Coaster โอเคยังอยู่นะงั้นถ้า Roller Coaster ผมหายแน่ โอ้โห Roller Coaster ผมไม่ลงนะ เพราะว่ามันเท่ <laughs> ไม่ใช่อะไรพูดเล่นๆนะก็ผมสร้างของผมเองแหละนะครับ ช่างมัน ก็ตั้งไปเลย ไม่มีคีย์บอร์ดอะเอาคีย์บอร์ดมาทุบทุบทุบเล่นเนาะ T water O U S E อ่ะ บ้านน้ำ Creative Peaceful นะครับเปิดสู่โลกกว้างอันไกลโพ้นนะครับ ก่อนอื่นต้องมี barrier นะครับไม่งั้นจะสร้างบ้านน้ำไม่ได้ครับ น้ำมันจะเกาะเอาไม่อยู่นะครับ ถ้าเกิดไม่มี barrier นะครับ แล้วข้างในมันจะไม่เป็นบ้านด้วย มันจะเป็นน้ำหมดเลยครับ โอ้ย ตอนมีคีย์บอร์ดทีไรมันก็ครับ give at p bar เอ้ย โอ้โห bar เลียนะครับ นี่ก็อยู่ข้างๆนี้เลยใช้คำสั่งมาบ่อยแล้ว เสก Wither เสกพวกเนี้ยนี่มาแล้วนะครับก็เมื่อกี้สิผมจะทุบบล็อกหญ้าไปบล็อกนะเนี่ย อ้าว มองไปก็ไม่มี สงสัยมันจะเป็นบั๊กตอนที่ผมทุบนะครับเมื่อกี้ ก็วาง หลายอันนะครับ 5 6 7 8 9 10 11นะผมสร้าง8x8ตรงนี้ผมสร้างเป็น10x10เลยแล้วกันนะครับ โอ้ย เขาจะเป็นแบบนี้ครับประมาณเท่านี้ ผมจะเซตด้วยเท่านี้นะครับ ก็เสร็จแล้ว ครับก็เป็นอย่างนี้นะประมาณโหเหมือน นะครับ ผมจะต้องสร้างเป็นแบบเป็นอย่างนี้นะครับเป็นหลังคานะครับ ผมจะไม่มีดาดฟ้านะครับ หรืออาจจะแบบ ก็คือมีดาดฟ้าก็ปีนแล้วนะครับ ปีนด้วยน้ำ บ้านคายแล้วก็กันเอนเดอร์แมนกับไอ้เจ้านี้ได้ด้วยนะครับไอ้เจ้าเบลดนะครับ มันแพ้น้ำนะครับมันเป็นตัวไฟ นะ สองตัวนี้มันจะแพ้น้ำ แต่ข้อเสียคือมันจะกันไอ้ตัวนั้นอะตัว snow golem อะ ครับ เป็นตัวหิมะ ไม่ใช่ iron golem มันนั้นนะครับที่มันปกป้องบ้านไม่ใช่นะครับ คนละตัวกันเลย นะครับ ลีลาไปถึงไหนเนี่ยโอ้โห เฮ้ย แล้วก็ราดน้ำเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วก็เข้าไป นะครับ <coughs> ต้องมีบล็อกเยอะเลยนะ ไม่งั้นน้ำมันจะแทรกเข้าไปไอ้บาเรียนี้ได้ครับ นี่แล้วก็ ราดในตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เคยบอกว่าผมต้องราดไปเรื่อยๆเอาโห ครับก็ เดี๋ยวผมตัดต่อครับ เลยตัดดิ นะครับแล้วก็จะได้แบบนี้มาครับนี่ ผมก็ถือว่าสวยงามนะครับ ก็มันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะคล้ายๆน้ำพุ พอถือนะครับมันจะกลายเป็นน้ำแบบ เหมือนน้ำแบบไม่มีแบบคุมเลยอะไรเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็รั้วนะครับ รั้วหรือไม่ก็จะเป็นบาเรียก็ได้เนาะ ผมจะใช้โซ่แล้วกัน โซ่กับรั้ว เอารั้วไปอมเห็ดสีฟ้าในเนเธอร์แล้วกัน รั้วเทพเนาะ ชึบชึบ ชึบ ชึบก็วางไปเรื่อยๆครับ นะครับ นี่ก็จะได้รูปร่างมาแล้วครับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นผลงานของน้องแกะเนาะครับ แกะมันกินหญ้าไง แล้วสัตว์หายไปไหนหมดเนี่ย ไม่รู้เนาะ ช่างมัน แล้วก็วาง บาเรีย ของคำนวณบล็อกหน่อยเดี๋ยวบ้านไม่สวย โอ้โห น้ำยื่นเลย อ้าว หนักกว่าอีก โอ้โห อ้าว มันเป็นอะไรอะ อ้าว หนักเลย น้ำไป แทรกข้างใน ไม่รู้นะบาเรียเป็นอะไร มันมีร่องรอยอะไรก็ไม่รู้เนาะ มันมีที่ จุดไอ้น้ำตรงนี้ได้อีกโอ้โห ผมไม่รู้จะหยุดน้ำยังไงละ วางดิ น้ำมันก็ยังไม่หายมันแทรกเลยเนี่ย อ้าว มันยืดอ่ะ รู้ครับผมขอ แล้วก็อาจจะรอบนี้ก็อาจจะได้แบบนี้อีกแล้วดิ แบบ2ประตูนะครับ ถ้ามันได้ประตูเดียวผมใช้3ประตูเลยนะครับ มันไม่สวยนะบ้านอะ ถ้ามีประตูเดียวมันจะไม่เท่ ผมบอกไว้แค่นี้ อ๋อแต่ว่าน้ำมันไอ้นี่ อ๋อแหละ ทำยังไงไม่ให้มันเป็นน้ำ อ้าว โอ้โห ผมว่า ผมไม่วางอย่างนี้ดีกว่า น้ำมันเป็นอย่างเงี้ย ช่างมันนะครับ ก็ให้เป็นอย่างนี้นะครับมา แล้วก็ เอ้าน้ำ โอ้โห กำลังจะได้แล้ว อ้าว น้ำมันจะชอบเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็จะได้แบบนี้มานะครับ นี่ อันนี้คือหน้าบ้านนะครับ ก็ มันหน้าก็จะไปสร้างกำแพงบ้านด้วยครับ ปิดทึบไปเลย เพื่อมัน private ทำไม่งั้น มันจะเห็นเราแล้วมันจะวาร์ปเข้ามาได้นะครับ ตัววาร์ปอยู่ไหน มันชื่อไบโอมเห็ดนะ แล้วก็นะครับ ก็บอกว่ามีแค่นี้ดีกว่านะครับ ในสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นไงบ้างสำหรับเพื่อนๆนะครับ มีแค่นี้เพื่อนๆก็ subscribe และแชร์มาคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็คลิปหน้าจะมาสร้างของข้างในนี้นะครับ แล้วก็สร้างกำบัง Enderman นะครับ บ๊ายบาย ไปละ